คืนฟ้าหนาว ของอำนาจเย็นสบาย หมู่บ้านซาลี่ บ้านของชาวเขาเผ่าเย้าที่เขาเดินทางมาโดยทางลัด ปลูกเรียงรายอยู่ตามเนินเขาราวห้าสิบหลังคาเรือน และขณะนี้เหมือนฝันกำลังอยู่ณที่นั้น ไปเรียบไปกันเถอะ แม้บุญโปรดจะยังไม่เจอเจอพบหน้าเหมือนฝัน แต่เพียงได้เห็นหมู่บ้านที่เขารู้ว่าเหมือนฝันอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งของหมู่บ้านแห่งนั้น เขาก็มีความรู้สึกมีความสุขขึ้นมาอย่างประหลาด เวลาสองปีถ้ามิตรภาพเป็นเพียงสายใยเส้นเล็กๆบอบบางที่เกี่ยวพันคนทั้งสอง เวลาที่ผ่านสายใยเส้นเล็กๆก็นับวันจะทบทวี ผูกรัดความเป็นมิตรระหว่างบุญโปรดและเหมือนฝันให้แน่นแฟ้น จนถึงวันนี้พรมแดนแห่งความเป็นเพื่อน ความเป็นมิตรที่ดีต่อกันกำลังถูกขยายขอบเขตไปสู่อาณาจักรแห่งใหม่อย่างเงียบๆ และอาณาจักรนั้นคืออาณาจักรแห่งความรัก ความสวยงามของผู้หญิงเป็นสิ่งดึงดูดใจสำหรับผู้ชายทุกคน แต่สิ่งดึงดูดอันนั้นน่ะย่อมไม่จีรัง สักวันหนึ่งความสวยงามก็จะต้องร่วงโรยเหมือนดอกไม้ ฝันจึงคิดว่า ความรักที่มั่นคงจะต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยวมากกว่าเพียงแค่ความสวยงาม นี่คือตอนหนึ่งของจดหมายที่เหมือนฝันเขียนมาถึงเขา ผมเป็นผู้ชายปุถุชนที่ความสวยงามกระทบใจผมเสมอ แต่ผมก็คิดว่าหากผมจะรักใครคนหนึ่ง ผมคงไม่ตัดสินใจชี้ขาดเฉพาะความสวยงาม คุณเห็นด้วยไหม ถ้าผมจะรักใครสักคนหนึ่ง สิ่งหนึ่งก็เพราะคนคนนั้นรักในสิ่งที่เรารัก คือรักผู้คนที่ถูกทอดทิ้ง ไม่ได้รับความเหลียวแล ตรงกัน เราจึงรักกัน ตอนหนึ่งเขาแสดงความเห็นตอบกลับไปในจดหมาย เพื่อนคนหนึ่งเขียนจดหมายมาถึงฝัน เพื่อเตือนว่าระวังเรื่องความรักจะทำให้งานการเสียหาย เพื่อนเสนอว่าการงานควรจะมาก่อน ความรักมาทีหลัง ก็มีเหตุผลที่น่ารับฟังมากมาย แต่ฝันก็ยังรู้สึกว่ามันยังขัดแย้งอยู่ในใจ โปรด คุณคิดยังไงอ่ะ ครั้งหนึ่งเธอเคยพูดต่อเขาต่อหน้า สำหรับผม ระหว่างความรักกับการงานไม่ใช่สิ่งที่แปลกหน้าต่อกัน ผมปรารถนาที่จะเห็นมันอยู่ด้วยกัน เหมือนกับสิ่งนั้น อะไรอ่ะ เหมือนสายหมอกที่เยือกเย็นแล้วก็โปรยลงมาพร้อมกับสีขาว บุญโปรดแสดงความเห็นของเขาออกมา มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งมาเยี่ยมเยียน เพื่อนกำลังสับสนขาดความมั่นใจในการตัดสินใจ เธอเกือบจะตกลงแต่งงานกับนายตำรวจคนหนึ่งซึ่งคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนชั้นมัธยม แต่เพื่อนๆคัดค้านแล้วก็วิจารณ์ว่าเป็นคนในเครื่องแบบ ถ้าหากเธอยังมีความคิดอยู่อย่างนั้นก็สุดแล้ว ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงครอบครัวก็จะแตกสลาย ฝันก็ถามเพื่อนว่า ความคิดในทุกๆเรื่องมีความแตกต่างกันมากมายแค่ไหน เพื่อนก็เล่าให้ฝันฟังว่าคนรักเป็นคนมือสะอาดรับผิดชอบต่อการงานเป็นคนตรงปฏิเสธการโกงกิน ทุกวันนี้เวลาไปทำงานก็ยังอาศัยรถเมล์จนเจ้านายเพื่อนฝูงหลายคนคอมเมนต์ เรื่องเหล่านี้ทั้งเพื่อนและคนรักเห็นตรงกัน ยกเว้นเรื่องการเมืองคุยกันครั้งใดถกเถียงกันทุกทีเลย ฟังเพื่อนเล่าแล้วก็กลุ้มใจไม่รู้จะพูดยังไงดีได้แต่ปลอบได้แต่ให้กำลังใจ แล้วก็ให้เพื่อนเป็นผู้ตัดสินชีวิตด้วยตัวของเขาเอง แต่สิ่งหนึ่งที่ฝันไม่เห็นด้วยก็คือ การคัดค้านการตัดสินใจการแต่งงานนั้นน่ะ เริ่มต้นมาจากเครื่องแบบมากกว่าพิจารณาตัวคนทั้งที่มันน่าจะเริ่มต้นมาจากพิจารณาคุณงามความดีที่เขามีอยู่ก่อน คำบอกเล่าตอนหนึ่งของจดหมายของเหมือนฝันเขียนมาถึงบุญโปรดอย่างนั้น สิ่งที่คุณเล่ามันช่างคล้ายกับเรื่องของแคนซะเหลือเกิน ต่างกัน ต่างกันแต่ว่า แคนไปชอบหลานสาวในทหารระดับนายพลเข้า ซึ่งเพื่อนบางคนไม่เห็นด้วย ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมหลายคนจึงคัดค้านความเป็นนายทหารทั้งทั้งที่นายทหารคนนั้นเป็นคนดีคนหนึ่งในสายตาของผม รักหวงแหนประเทศชาติเคยสนับสนุนขบวนการกู้ชาติเสรีไทยเป็นคนมักน้อย หากจะมีความคิดแตกต่างก็เฉพาะเรื่องการบ้านการเมืองขณะนี้เท่านั้นน่ะ ที่สำคัญและน่าเสียใจสำหรับผมก็คือเพื่อนของแคนพยายามอย่างยิ่งที่จะเคลียร์ตัวเองให้บริสุทธิ์ด้วยการประกาศปฏิเสธครอบครัวโดยสิ้นเชิง ฝันครับ ผมอยากจะพูดเหลือเกินว่าทำไมนะทุกวันนี้แม้แต่เรื่องของความรักก็ยังต้องตกอยู่ท่ามกลางอาณาจักรแห่งความหวาดระแวง คือตอนหนึ่งของจดหมายที่บุญโปรดเขียนไปถึงเหมือนฝัน ผมเขียนจดหมายถึงคุณฉบับนี้ด้วยความรู้สึกสลดใจ การใส่ร้ายป้ายสีการลอบทำร้ายเข็นฆ่าทำลายกันกำลังระบาดไปทุกคนทุกแห่ง และแบ่งกันให้เป็นฝักเป็นฝ่ายโดยไม่มีมิตรไมตรีหยิบยื่นให้แก่กัน ใช่แต่เพียงในสังคมภายในบ้านเราเท่านั้น สังคมโลกที่ต่างฝ่ายต่างอ้างการแสวงหาสันติ เสียงย่ำเท้าของกองทัพ เสียงระเบิดการอุกสักดาประกาศสร้างอาวุธมหาประลัยก็ดังออกมาจากประเทศมหาอำนาจเหล่านั้น นี่มันอะไรกัน ผมชักจะเชื่อซะแล้วว่ามนุษย์นั้น นับวันจะมีความโหดเหี้ยมดุร้ายกว่าสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานแม้จะไม่เคยประกาศหาสันติ แต่ก็ไม่เคยพัฒนาอาวุธเขี้ยวเล็บทำร้ายทำลายใครก็อยู่ในวงจำกัด ดูมันช่างผิดกับมนุษย์เป็นตรงข้ามซะจริงๆ จดหมายบรรจุข้อความยาวเหยียดตอนหนึ่งมีไปถึงเหมือนฝัน ที่ไหนมีความหวาดระแวงมีความไม่ไว้วางใจกันที่นั่นมีกำแพงกั้นสูง ฝันกลับไปกรุงเทพครั้งก่อน ในซอยมีบ้านปลูกใหม่หลายหลัง แต่ละหลังก่อกำแพงแข็งแรงสูงท่วมหัว เหนือกำแพงมีทั้งเศษแก้วแหลมคมมีทั้งลวดหนามมีเสียงสุนัขขนาดใหญ่เห่ากันโชกกันขโมย เข้าใจว่าภายในบ้านก็คงจะมีเหล็กดัดที่ประณีตกว่าคุกทุกหน้าต่าง เจ้าของบ้านคงมีอาวุธร้ายแรงป้องกันตัว มันช่างผิดกับที่นี่เสียเหลือเกิน คนในหมู่บ้านส่วนมากไว้วางใจกันช่วยเหลือกันไม่คิดจะเบียดเบียนทำร้ายกัน ความรักมิตรภาพจึงทำลายสิ่งขวางกั้นลงไปหมด ที่นี่คนไม่รู้จักกฎหมายไม่รู้จักบทลงโทษที่รุนแรงถึงขั้นประหารชีวิต แต่คนที่นี่นานนับปีจึงจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันสักครั้งหนึ่ง อันตรายต่อคนที่นี่ไม่ใช่คนต่อคนเป็นสำคัญแต่ธรรมชาติความหนาวโรคภัยไข้เจ็บความขาดแคลนเป็นอันตรายยิ่งกว่า ความกระหายในอำนาจการคิดเบียดเบียนมุ่งแข่งแย่งแสวงหาผลประโยชน์ใส่ตนคือที่มาของการต่อสู้สงครามและโศกนาฏกรรม ฝันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอีกนานสักแค่ไหนสังคมจึงจะสงบสุข โลกจึงจะสันติ แต่ฝันก็มีความหวังและอยากให้คุณมีความหวังร่วมกับฝันด้วย เหมือนฝันตอบจดหมายบุญโปรดหลายตอนด้วยความยาวปานๆกัน ข่าวการประกาศหยุดตีพิมพ์หนังสือภาระของคุณและคณะนำมาซึ่งความเสียใจให้แก่ฝันอย่างสุดซึ้ง อีกนานไหมฝันที่จะมีโอกาสได้เห็นคุณและคณะก้าวเดินกลับมาบนถนนสายนี้อีก ไปรษณียบัตรบรรจุข้อความสั้นๆมาถึงเขา ข่าวนั้นเป็นความจริงครับ ปลายเดือนนี้ผมจะเดินทางไปหาคุณ ทราบข่าวจากเพื่อนที่ผ่านมาเยี่ยมเยียนคุณว่าคุณกำลังจะไปช่วยเหลือในการวางแผนเปิดโรงเรียนแห่งใหม่ให้กับหมู่บ้านชาวเขาเผ่าเย้า ระวังสุขภาพคุณด้วยนะ จดหมายใช้หัวกระดาษหนังสือภาระจากบุญโปรดถูกส่งไปยังเหมือนฝัน อเล ครับ อเลเคยมาที่นี่บ่อยมะ บ่อยครับ กับครู ใกล้หมู่บ้านก็ไปทุกที บุญโปรดเห็นเด็กๆวิ่งหลบเขาเข้าไปในบ้านแต่ก็ยังโผล่หน้าออกมามอง บางคนก็วิ่งไปหลบซ่อนอยู่หลังแม่ผู้กำลังเย็บผ้าดวงตาตื่นๆแต่ก็ยังอุตส่าห์เมียงมองลอดมาให้เขาเห็น นั่นไงคือเหมือนฝัน อาสมิชี้มือไปยังโรงเรียนมุงแฝกหญ้าคาหลังไม่ใหญ่นัก ครูครับ อเลตะโกนขณะวิ่งเข้าไปหาพร้อมกับอาสมิ บุญโปรดก้าวเดินตามสายตาจับอยู่ที่ใบหน้าของเหมือนฝันที่กำลังหันมาทางเสียงเรียก เมื่อเขาก้าวเข้ามายืนอยู่ตรงหน้า แม้จะยังไม่มีคำทักทายแต่ความรู้สึกภายในก็พรั่งพรูผ่านออกมาจากแววตาและรอยยิ้มของคนทั้งสอง ฟาร์มเจียว พรุ่งนี้จะพบกับสูเจียมหรือเปล่า เหมือนฝันถามเด็กสาวใบหน้ามีแววเฉลียวฉลาด พบค่ะ เธอตอบพร้อมรอยยิ้มแจ่มใส แล้วจะพือล่ะ พระมาเรียนถึงพบค่ะ สำเนียงนั้นแปร่งหู ถ้างั้นช่วยฝากบอกเตือนด้วยนะว่า จันทร์หน้าอย่าลืมไปประชุมที่ศูนย์ตูบู ค่ะ ชาวเลาะฝันกลับก่อนนะ เหมือนฝันกล่าวคำอำลาเด็กหนุ่มผู้ยืนอยู่ใกล้ๆฟาร์มเจียว ครับ ท่าทางของเขาให้ความเคารพนับถือ แต่เดี๋ยวครับ เหมือนชาวเลาะเพิ่งจะนึกออก มีอะไรเหรอ เหมือนฝันชะงัก อยู่กินข้าวเย็นกันก่อนไม่ดีเหรอครับ ขอบใจเธอมากๆ ไว้โอกาสหน้าเถอะ บ่ายมากละ เดี๋ยวจะค่ำระหว่างทาง เหมือนฝันตอบปฏิเสธขณะยกนาฬิกาขึ้นมาดู ไปก่อนนะทุกๆคน เดี๋ยวค่ะ ฟาร์มเจียวเข้ามารั้งแขน ฟูย่าน เหมือนฝันเอ่ยชื่อเมื่อเห็นชายชรากำลังเดินเข้ามาหาพร้อมกับห่อของ ฟูย่านยังไม่หายดีมาที่นี่ทำไม เหมือนฝันฟาร์มเจียวชาวเลาะช่วยกันประคองชายชรามานั่งที่แคร่ไม้ ฟูย่านว่ายังไงอ่ะ เหมือนฝันหันไปถามฟาร์มเจียว ฟูย่านบอกว่าในห่อมีใบชาเอามาให้ครู เหมือนฝันหัวเราะแล้วเดินก็ไปเกาะแขนชายชราแบบลูกหลาน เก็บไว้ชงกินเองเถอะวันก่อนฟูย่านให้ไปยังไม่หมดเลย ฟูย่านไม่เข้าใจยื่นห่อส่งให้อีก ฟาร์มเจียวอธิบายคำพูดของเหมือนฝัน ฟูย่านส่ายหน้าไม่ยอม สุดท้ายเหมือนฝันก็รับห่อใบชาจากฟูย่าน ฟูย่านยิ้มให้อย่างมีความสุข ฟูย่านยาที่ให้กินน่ะอย่ากินทีเดียวหมดนะ กินครั้งละสองเม็ด วันละสามเวลาหลังอาหาร เหมือนฝันทำมือทำไม้ประกอบ ฟูย่านดูเหมือนไม่เข้าใจ ฟาร์มเจียวจึงอธิบายแทน ฟูย่านพยักหน้าและหันมายิ้มให้เหมือนฝัน ยิ้มที่แม้แต่บุญโปรดเองก็ยังรู้สึกอบอุ่นแทนคืนฟ้าหนาว ของอำนาจเย็นสบาย ฟูย่าไม่สบายเป็นโรคอะไรเหรอ บุญโปรดเปรยถามหลังจากเดินพ้นหมู่บ้านออกมาแล้ว สองอาทิตย์ก่อนพาฟูย่านไปตรวจในเมือง หมอว่าเป็นไข้มาเลเรีย มาเลเรีย ค่ะ เกือบแย่กว่าจะเกลี้ยกล่อมพาฟูย่านไปได้ เธอหันมายิ้มให้เขา ขอถามหน่อย อะไรคะ คุณต้องรับผิดชอบหมู่บ้านแถวนี้ด้วยเหรอ หมู่บ้านเศร้าเล่นงานของพวกเย้า หมู่บ้านเชื่อมือของอีก้อ อยู่ในโครงการการศึกษานอกระบบ เป็นหมู่บ้านบริวารที่ศูนย์ตูบูจะต้องรับผิดชอบ สงสัยอะไรเหรอ คือก็เป็นห่วงอยู่ <laughs> วันนี้ถ้าคุณไม่มาฟาร์มเจียกับชาวเลาะก็จะเดินเป็นเพื่อนขากลับ ส่วนวันอื่นๆไม่ได้เดินทางคนเดียวหรอก มีหลายหน่วยงานร่วมเดินทางไปด้วยเกือบทุกครั้ง หนักไหมผมช่วย เขาหมายถึงย่ามที่เหมือนฝันสะพายอยู่ ขอบคุณ เหนื่อยเมื่อไหร่แล้วจะบอก อืม ท่าทางคนที่นี่ดูเขาจะให้ความเคารพนับถือคุณมากนะ คุณรู้ได้ยังไงอ่ะหรือเป็นหมอดู ผมเป็นหมอดูจากท่าทาง เหมือนฝันหัวเราะ ที่จริงยังมีสิ่งที่คนที่นี่เชื่อถือมากกว่า ใคร ไม่ใช่คน ล้อเล่นนะ ไม่ล้อเล่นหรอก คุณอยากรู้มาก เธอหันมามองเขานิดหนึ่งเหมือนจะอย่างความสนใจ อยากรู้สิ ผี ผี อ๋อถ้างั้นผมเชื่อ แต่ต่อจากผีก็คงจะเป็นคุณ ไม่ใช่อีก อ้าว เฉลยให้ก็ได้ ต่อจากผีคือพระเจ้า พระเจ้า เขาทวนคำ คือพวกมิชชันนารีเข้ามาเผยแพร่ศาสนา เหมือนฝันอธิบายให้เขาฟังพร้อมทั้งตั้งข้อสังเกตหลายประการ ที่จริงทุกศาสนาก็ล้วนสอนในสิ่งที่ดีงาม แต่พฤติกรรมบางอย่างเฉพาะหมอสอนศาสนาบางคน เธอเดินช้าลงเหมือนใช้ความคิด พฤติกรรมอะไร เล่าให้ฟังได้มา ฝันยังไม่มั่นใจ แล้วก็ยังไม่มีหลักฐานชัดเจน เราก็ต้องมองเขาด้วยเจตนาดีเอาไว้ก่อน เธอก้าวเดินต่อไปข้างหน้า แล้วไม่มีพุทธเหรอ มี ทางราชการเพิ่งจะเข้ามาตอนหลัง คุณทราบไหมตอนนี้บางหมู่บ้านนับถือทั้งสามอย่างเนี่ย อย่างหมู่บ้านชาวเขาเผ่าอีก้อที่สูเจียมอยู่ มีทั้งนับถือผี นับถือคริสต์ แล้วก็นับถือพุทธด้วย <laughs> ถ้างั้นไม่ยุ่งกันแย่ล่ะ บุญโปรดสงสัย ฝันหวังว่าเรื่องที่กำลังยุ่งคงจะคลี่คลาย หมายความว่าถูกละ ตอนนี้พวกเราทุกคนที่ทำงานพยายามช่วยกันประสานความเข้าใจ พยายามที่จะทำให้เขารู้สึกว่า แม้คนเราจะนับถือสิ่งที่แตกต่างกัน แต่ความรัก ความเป็นพี่เป็นน้อง การเกื้อกูลฉันเพื่อนมนุษย์จะต้องไม่แยกออกจากกัน วิเศษ บุญโปรดอุทานด้วยความพึงพอใจ ครูครับ เสียงอเลตะโกนเรียกอืมเสียงอเลนี่ บุญโปรดมองหาโน่นไงยืนอยู่บนโน้นกับอาซึมิน่ะ พี่ครับ อเลกวักมือหย่อยหย่อย ไปรีบไปกันเถอะ อ้าวระวัง บุญโปรดร้องเมื่อเหมือนฝันไต่ชะง่อนหินพลาด ดีแต่ว่าบุญโปรดซึ่งไต่ตามมาติดๆตวัดแขนคว้าร่างนั้นไว้ทันขขอบคุณฝันฝันเดินเองได้ ใบหน้าของเหมือนฝันยังไม่หายตื่นตกใจ ใบหน้าของเหมือนฝันซึ่งอยู่ห่างจากใบหน้าของเขา เพียงแค่การหักห้ามความปรารถนา บุญโปรดคลายแขนออกช้าๆ ผมขอโทษ วูบหนึ่งเขารู้สึกมีความผิด ส่งย่ามมาเถอะ ผมช่วย ไม่ต้องหรอก ฝันเคยสะพายของหนักกว่านี้ เธอตอบโดยไม่ยอมสบตา เพราะคุณสะพายของหนักมานาน ขอให้ครั้งนี้คุณได้เดินตัวเปล่าบ้าง ส่งมาเถอะ เหมือนฝันปลดย่ามใส่สัมภาระส่งให้เขา บุญโปรดรับมาสะพายไหล่ เดินระวังหน่อยนะฝัน คุณก็เหมือนกันแหละ ดวงตาของคนทั้งสองมองประสานกันอีกครั้ง แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆเพียงแค่ไผ่พลิกใบ แต่สำหรับบุญโปรดเขารู้สึกเหมือนช่วงเวลานั้นช่วยต่อความเบิกบานในชีวิตของเขาไปได้อีกนาน พี่ครับโน่น อเลชี้มือไปยังเทือกเขาลิบๆไฟป่า บุญโปรดอุทาน ไม่ใช่เขาเริ่มต้นเผาไร่ เหมือนฝันให้คำตอบที่ถูกต้อง ควันสีขาวหม่นหลายจุดกำลังม้วนตัวลอยขึ้นสู่ฟ้า อีกไม่ช้าฟ้าทั้งฟ้าจะเต็มไปด้วยควันจนเวลากลางวันแทบมองไม่เห็นแสงแดด แต่พอเวลากลางคืนเปลวไฟสีแดงจะพาดยาวไปตามขอบขุนเขา เป็นอยู่อย่างนี้อีกหลายสัปดาห์ เธอพูดขณะมองไปยังกลุ่มควันพวยพุ่ง ทุกปีเลยเหรอ เราเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี จริงนะบางทีก็แลดูน่ากลัวแต่ภายหลังการเผาทำลายผ่านไปไม่นานถั่วงาก็จะงอกงามขึ้นแทนที่ ขอถามหน่อยเถอะ เผากันอย่างเงี้ยป่าไม่แย่เหรอแต่ก่อนใช่แต่เดี๋ยวนี้ทั้งเราและหลายหน่วยงานพยายามทำความเข้าใจพยายามทำให้เขาอยู่กันเป็นหลักแหล่ง ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วนะก็ <laughs> ไม่ใช่เรื่องง่ายๆหรอกนะ บอกผมได้ไหมเรื่องที่ยากนะคืออะไร หลายเรื่อง อย่างเรื่องหนึ่งของพวกลีซอร์พวกนี้มีความเชื่อว่าครั้งหนึ่งเทวดามอบที่ดินให้กับพวกเขาและพวกเขาก็เอาหญ้าคาผูกมัดเป็นเขตที่ดิน แต่ไม่ช้าไฟป่าลุกไหม้ทำลายเขตหมดก็เลยไม่รู้ว่าที่ดินที่เทวดามอบให้อยู่ตรงไหนก็เลยต้องร่อนเร่กันไปเรื่อย คุณรู้เรื่องชาวเขาเยอะจัง ยังมีสิ่งที่ไม่รู้อีกมาก เธอถ่อมตัว ตายละคุยกันซะเพลินรีบกลับกันเถอะอเลอาซึมิเร็วเข้าเดี๋ยวจะมืด เด็กน้อยสองคนกึ่งเดินกึ่งวิ่งนำหน้าไปอย่างคล่องแคล่วเหมือนฝันและบุญโปรดเดินไล่ตามพ้นร่องสันเขาเลี้ยวเลาะสู่พื้นราบข้ามลำธารก่อนจะไต่เนินเขาลูกสุดท้าย บุญโปรดและเหมือนฝันหยุดยืนหอบหายใจอยู่บนเนินเขาเหนือหมู่บ้านตูบูเมื่อเวลาอาทิตย์ใกล้จะลาลับฟ้า เบื้องหน้าของคนทั้งสองหมู่บ้านตูบูอยู่กลางหุบเขาเบื้องล่าง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เกือบสองปีที่ผ่านมาตอนเวลานี้ ผมเคยยืนอยู่ที่นี่ บุญโปรดสูดลมหายใจและมองไปรอบๆ เกือบสองปีที่ผ่าน เหมือนฝันขมวดคิ้ว มันเป็นวันแรกที่ผมมาที่นี่ เขาหันมามองหน้าเหมือนฝัน คุณจำแม่นเนี่ย ความจำของผมไม่ดีนักหรอกแต่สิ่งไหนที่ผมประทับใจผมไม่เคยลืมเลือน น้ำเสียงของเขาเนิบช้าดวงตาที่มองฉายแววจริงจัง คนเขียนหนังสือ ทำไมเหรอ พูดเก่งผมพูดจริง เหมือนฝันก้าวเดินไปข้างหน้าใกล้ชะง่อนหิน บุญโปรดเดินตามยืนเหลื่อมอยู่ข้างๆ เหมือนฝันทอดสายตาไปยังหมู่บ้าน บุญโปรดลอบมองใบหน้าพราวเหงื่อรับแดดอาบแสงรื่อเรือง คุณฝัน คะ ขอให้ผมได้นั่งตรงนี้สักครู่ พร้อมด้วยกับคุณ เหมือนฝันทำท่าเหมือนลังเล ผมทราบ คุณมีงานที่จะต้องทำอีกมาก แต่ครั้งนี้ผมขอ เหมือนฝันหมุนตัวและทรุดนั่งบนตอไม้ใหญ่ใกล้ๆบุญโปรด บุญโปรดขยับเดินเข้าไปนั่งตรงโขดหินในระดับที่ต่ำกว่าเล็กน้อย เขาปลดย่ามออกจากไหล่วางพิงไว้ข้างๆ คิดแล้วมันแปลกนะ แปลกเรื่องอะไรเหรอ ก็แปลกที่คุณมาอยู่ในที่ไกลแสนไกล แต่ผมก็ยังมีโอกาสได้พบคุณ นี่ถ้าหากผมไม่ตัดสินใจทำหนังสือพิมพ์กับสีทอง เขาหยุดพูดนิดหนึ่ง ผมก็คงไม่มีโอกาสได้รู้จักคุณ เหมือนฝันฟังเขาพูดสงบนิ่ง ในขณะที่ดวงตาคู่นั้นของเธอมองไปยังแนวเขาซับซ้อนฟากตรงข้าม การทำงานทำให้เราพบกัน รู้จักกัน ผมดีใจ แต่การงานอาจจะทำให้คนที่พบกันรู้จักกันต้องพรากจากกันก็ได้นะ เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ แล้วก็เป็นเรื่องที่ความผิดหวังเสียใจจะต้องเกิดขึ้นตามมา บุญโปรดยอมรับความเห็นของเหมือนฝัน หลังจากที่วูบหนึ่ง เขาเคยคิดถึงอดีตที่เขาเคยใกล้ชิดเดือนแพรว แล้วการงานที่ต่างคนต่างรักคล้ายคลึงกัน หากทำให้คนเรามาพบกันด้วยการงานอันนั้น คุณคิดว่ามันมีความเป็นไปได้หรอที่จะต้องทำให้พรากจากกัน เขาพูดพร้อมกับกอบเก็บก้อนหินโยนลงไปที่เนินลาดเบื้องล่างทีละก้อนทีละก้อน มันไม่มีอะไรที่แน่นอน ความปรารถนาของชีวิต บางทีคนอื่นก็มีส่วนทำให้วิถีชีวิตของคนเราต้องหักเหเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเราฝืนจะไม่ยอมเหมือนภูเขาที่ไม่ขยื่นเพราะเพียงลมพัด แต่ดอกหญ้าคาก็ยังปลิวเพียงลมแผ่วผ่าน เหมือนฝันพูดขณะมองดอกหญ้าคาพริ้วไหวอยู่ข้างทางเดิน คนไม่ใช่ดอกหญ้าคานะ แต่คนทุกคนก็ไม่ใช่ขุนเขา บุญโปรดและเหมือนฝันยิ้มให้กัน ยิ้มที่คนทั้งสองต่างพึงใจในความคิดของกันและกัน คุณฝัน คะ เวลาที่ผ่านสำหรับที่เนี่ย คุณรู้สึกยังไงกับงานที่คุณทำ รัก รักเหมือนมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เหมือนฝันตอบ ดวงตามองตามนกนางแอ่นร่อนถลาข้ามเนินเขาสู่หมู่บ้านเบื้องล่าง มันก็คงจะคล้ายๆกับคุณ ที่คุณรักงานที่คุณทำ เหมือนฝันพูดต่อ ผมรักงานที่ผมทำอยู่ แต่สิ่งที่ผมไม่ได้ทำที่นี่ ผมก็รัก รักมากเท่าๆกับมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของผม ดวงตาของคนทั้งสองประสานกัน ดวงตาที่สำหรับบุญโปรดแล้ว ประหนึ่งดังคำสารภาพอันแผ่วเบาอยู่เหนือหุบเขากว้าง บนเนินเขามั่นคง ภายใต้ขอบโค้งฟ้าไกลสุดสายตา เงียบสงบ ไม่มีถ้อยสำเนียงใดๆออกมาจากคนทั้งสองอีก มีแต่เสียงดนตรีมาเคาะทิวอันไพเราะกังวาน แว่วมาตามสายลม และกลิ่นหอมของใบหญ้าไหม้จางๆ แทนกลิ่นดอกไม้บานหลังฤดูกาลอันสดสวย